4 ราศีดวงดีที่สุดประจำเดือนนี้นะครับเอาละครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับ4ราศีไหนที่จะติด top ติดชาร์ตแล้วก็จะดวงดีที่สุดตามหลักวิชาโหราศาสตร์นะครับต้องบอกเลยครับราศีแรกนั้นนะฮะคงเป็นราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าดาวพฤหัสนะฮะโคจรอยู่ในเรือนลาภะครับโอ้โหและยังมีดาวศุกร์เข้าร่วมด้วยโอ้ตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับเดี๋ยวพอเรื่องเงินเรื่องทองนี่เด็ดเลยนะครับราศีกันก็ยังเป็นราศีที่2นะครับที่ดวงดีมากๆเลยนะครับเนื่องจากอิทธิพลดาวพฤหัสเข้าเล็งนะครับรวมถึงครับราศีที่3คือราศีกุมนะครับการเงินนี่เด่นที่สุดเลยดีมากๆเลยและราศีที่4ครับได้แก่ราศีมีนนะครับในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่า4ราศีนี้พฤษภกันกุมมีนดวงดีที่สุดในเดือนนี้ครับ